กดสั่งได้เลยนะครับบนตะกร้าร้านค้านะครับหรือไม่ก็สั่งตรงกับผมก็ได้นะครับหัวนี้นะครับลูกค้านะครับอยู่ที่สวีชุมพรหรือเปล่านะแต่อยู่จังหวัดชุมพรนะครับผมก็จำไม่ได้นะแต่ว่าอ่ะตีเป็นว่าอยู่ชุมพรแล้วกันนะครับก็มาฟังขนาดนะตัวนี้นะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับรวมส่งนะครับก็เป็นตาขนาดสามเซนครึ่งนะครับนี่สามเซนครึ่งนะครับสามเซนครึ่งอวนลากอวนลอยอวนล้อมนะครับอยู่ในหัวเดียวกันนะครับแล้วก็ลึกห้าสิบตาลึกห้าสิบตาในแนวดิ่งนะครับความยาวนะครับประมาณหนึ่งร้อยเมตรเออเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเมตรในแนวราบนะครับตะกั่วสองร้อยลูกโลนะครับประมาณสองร้อยลูกแล้วก็ทุ่นนะครับ ก็นี่เห็นไหมทุ่นเยอะนะครับทุ่นก็ประมาณสองร้อยลูกเท่ากับตะกั่วนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับนะสูตรหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับลากลอยล้อมในหัวเดียวนะครับซื้อหัวนี้ไปนะครับนี่นะครับถ้าถูกใจก็มาซื้ออวนเข็นได้นะครับตอนแรกเอาแบบนี้ไปก่อนนะครับก็ใช้ได้ลากก็ได้นะครับมีเยอะแยะไป เอ็น สิบห้า เขาก็ลากได้นะครับในคลองก็ได้โอ้โหแจ๋วมากไป ของ